ท่านผู้ชมฮะในช่วงโควิดแบบนี้การเดินทางโดยรถสาธารณะก็ต้องระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งปัจจุบันเองครับกรมการขนส่งทางบกก็ได้เพิ่มมาตรการที่เข้มงวดนะฮะให้ผู้ประกอบการได้ปฏิบัติตามติดตามได้จากรายงานครับ
กรมการขนส่งทางบกในฐานะนายทะเบียนกลางกำหนดเงื่อนไขมาตรฐานบริการในการประกอบการขนส่งประจำทางในเส้นทางหมวดหนึ่งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดที่มีเส้นทางต่อเนื่องหมวดสี่กรุงเทพมหานครหมวดสองหมวดสามและไม่ประจำทางด้วยรถที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารและรถที่ใช้ในการขนส่งสัตว์หรือสิ่งของภายในเขตกรุงเทพมหานครและระหว่างจังหวัดในช่วงที่มีการบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ให้ผู้ประกอบการขนส่งปฏิบัติดังนี้ให้ผู้ประกอบการขนส่งคัดกรองผู้โดยสารตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มงวดและสอดคล้องกับการตรวจคัดกรองบุคคลเข้าเขตพื้นที่ตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขเช่นการตรวจวัดอุณหภูมิการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดการเดินทางและการจัดเก็บบันทึกข้อมูลผู้โดยสารและจัดที่นั่งหรือที่ยืนสำหรับผู้โดยสารตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ทั้งนี้ผู้ประกอบการขนส่งที่ฝ่าฝืนไม่ดำเนินการคัดกรองผู้โดยสารตามมาตรการสาธารณสุขหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมมีความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งสามหนึ่ง โทษปรับสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทด้วยจึงขอให้ผู้ประกอบการขนส่งให้ความสำคัญกับการดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระบบการขนส่งด้วยรถโดยสารสาธารณะเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม